น้องเวลาและเหล่าของเพื่อน <laughs> เอาตัวไหนลูก เอาตัวไหน จับเอา จับเอาเลย เอาไก่ไหม นี่ พี่ไก่ พี่ไก่นะ ไก่เขียว หรือไก่เหลือง เรือปลาวาฬดิ นี่ปลาวาฬ โอ้โหเอาปลาวาฬไว้ <laughs> หรือเอาเต่า นี่เต่าหัวเหมือนกับเราเลยนะ Morning นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero ครับ แล้วเราก็จะมาอัปเดตตัวดัชนีที่ทรงแบบมันก็ 1,600 อะนะ แต่เพื่อนๆคิดเหมือนกับผมไหมครับว่า หุ้นเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยว่ะ <laughs> คือเซตมาดีทรงมาดีดัชนีใช้ได้มีการเปิด gap โหแบบมาครบแทบจะทุกกระบวนความเลยครับ แต่สิ่งที่ขาดคือ volume สิ่งที่ขาดอย่างที่สองก็คืออ้าวหุ้นทำไมมันไปวิ่งกันตัวไหนเหรออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูตัว 5T ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ตบขึ้นตบลงตบลงตบขึ้นกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ไปปิดที่ 1,609 จุดนะ ก็ แนวรับก็ประมาณ 1,600 นะครับ แนวต้านก็ 1,615 ก็อยู่กันแค่นี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 3 เมษายน ปี 2566 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ คือวันศุกร์ที่ 31 มีนา เวลา 17:34 น.นะครับ เหตุที่ต้องมาอัดวันศุกร์เนี่ยก็เพราะว่าฟินันเซียจะปิดระบบอีกแล้วครับ 4 ทุ่มคืนนี้นะฮะ โอเค อ่ะ ไปลุยกันเลยครับ เราเริ่มจากหุ้นต้องแบ่งเป็น 2 ฝั่งเลยกันนะสำหรับวันนี้นะ ก็คือหุ้นที่เป็นโซนแดนรุกกับหุ้นที่เป็นโซนแดนรับนะครับ ชอบรุกหรือชอบรับก็เลือกกันดูเลยแล้วกันนะฮะ ตัวแรกนะครับโซนแดนรุกนะครับจะอยู่ที่ Ready ครับ Ready เนี่ยน่าสนใจเลยเพราะว่า break กรอบ sideway ซึ่งเอาจริง sideway มันก็ไม่ได้นานหรอกนะครับReady ค่อนข้างอ่านง่ายนะครับ การกลับตัวก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะเป็นหุ้นที่มาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเราดูใน 5 นาทีเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมาจ่อแล้วล่ะในลักษณะแนวต้าน จริงๆไม่ได้เรียกว่าจ่อนะมันเบรกไปแล้วนะครับ ไปปิดที่ 14.5 ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ ตัว Ready เองนะครับ เป็นลักษณะของการพักแบบ A shape เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องไล่ราคานะครับ อาจจะรออยู่โซน 13.8 ถึง 14 บาทก็น่าจะได้ของ มุมมองก็คือเป็นการพักเพื่อหาจังหวะในการขึ้นต่อนะครับ แนวต้านของเขาก็จะอยู่ข้างบนเลยนะครับ อยู่ประมาณ 16 บาทครับ ถัดมาคือโมชิโมชิเราติดตามมานานมากๆนะครับ สุดท้ายก็เบรกนะครับ เราติดตามมาตั้งแต่ชุดนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เบรกรอบหนึ่งเลยเนาะ และตัวนี้ก็เบรกอีกแล้วนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับตัว Ready เมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่าตัวโมชินี่คือ all time high นะครับ ก็คือแบบสูงสุดเลยเนาะ แล้วก็ลักษณะการพักตัวของตัวโมชินี่จะแตกต่างกันไปนะครับ จะเป็นลักษณะของการพักโซนบน แนวรับก็ประมาณ 52.5 นะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ 55 บาท ตัวนี้มันไม่มีแนวต้านเดิมในอดีตเนาะ เพราะฉะนั้นจะให้เป็นจุดจิตวิทยานะครับ ถัดมาคือตัวซาบิน่านะฮะ ก็จะทรงคล้ายๆกับตัว 2 ตัวบนนะฮะ ก็คือเป็นลักษณะที่ขึ้นมาอยู่ในโซนแนวต้านนะครับ แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ เนื่องจากตัวซาบิน่าเป็นการพักแบบ A shape นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไล่ราคานะครับ รอรับได้เลยต่ำกว่า 26 แน่นอน <laughs> รอดูการพักนะครับ แต่ว่ามันคงจะไม่ได้รับเร็วๆนี้นะฮะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ในการย่อตัวเพราะฉะนั้นติดตามดูแล้วกันนะฮะ ถัดด้วยตัว The Bag ของเซตนะครับ นั่นก็คือ Delta นั่นเองนะฮะ Delta เนี่ยลักษณะทรงนี้ก็คือ follow เป็นขาขึ้นเลยนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,200 นะฮะ ก็เป็น all time high นะครับ จริงๆ ราคาของวันศุกร์ก็เป็น all time high เช่นกันนะครับ เมื่อวานก็เป็น all time high ก็ all time high ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ยังคงมองขึ้นอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราดูใน time frame 5 ทีนี่ก็จะยิ่งชัดเจนนะครับ แนวรับนะฮะจะอยู่โซนไม่น่าจะต่ำไปกว่านะครับ 1,120 จุดนะครับ ต่อด้วยตัว หุ้นน้องใหม่มาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานก็เทรดกัน สนุกสนานอยู่นะครับสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาถ้าเกิดเราดูใน time frame 5 ทีเนี่ยจะเรียกว่าเปิดแทบจะเท่ากับราคาจองเลยนะครับ แล้วก็กระชากกันขึ้นไปทำสูงสุดอยู่ที่ประมาณ5บาท30นะฮะแล้วก็ลงมาที่เดิมเลยนะฮะเหมือนกับเอ๊ะ พาไปช็อปแชะชิมแล้วก็กลับมาที่เดิมนะฮะ <laughs> เริ่มมาจากไหนก็กลับไปตรงนั้นนะครับลักษณะทรงตรงนี้นะครับใน time frame 5 ทีแน่นอนครับว่ามีโอกาสที่จะหลุดจองนะฮะนั่นก็คือ 4.5 แต่อย่างไรก็ตามครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเด้งได้นะครับแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ 4.7 ถ้าทะลุ 4.7 จะกลายเป็นขาขึ้นก็อาจจะได้เล่นกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ถัดมานะครับเรามาดูของฝั่งขาแนวรับกันบ้างนะครับ ใครที่เป็นโซนแบบอชอบใกล้แนวรับ stop loss สั้นๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็มาลองดูแล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวคาราบาวกรุ๊ปนะฮะคาราบาวกรุ๊ปถ้าเกิดดู time frame day เนี่ยจะเห็นว่า โอ้โหมันมาจ่อแนวรับจริงๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถวาง stop loss ไว้ที่ 95 บาทได้เลยนะครับ ก็ลุ้นเด้งนะฮะสั้นๆ ไม่น่าจะเกิน 98 เป็นการเด้งเพื่อหาจังหวะในการลงต่อนะครับ ต่อด้วย HL Health Lead นะครับ เราก็จะเห็นว่า โอ้ นี่มาจ่อในโซนของแนวรับ จริงๆ มันยังไม่ถึงนะฮะ อาจจะรอไปก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ 6.5 นะฮะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะแต่เราจะกินเด้งสั้นๆนะครับอันนี้ก็จริงๆใจก็เชียร์ให้หลุดนะฮะ <laughs> นะ นะเพราะว่าเป็นหุ้นร้านยานะครับซึ่งผมยังมองว่าเฮ้ยราคานี้มัน overprice ไปหรือเปล่านะต่อราคามานิดนึงขอให้หลุด20 บาทนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้างล่างเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถัดมาก็คือตัว Pro N นะฮะสำหรับตัว Pro N เนี่ยเอามาให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นลักษณะของการพักตัวตรงนี้ยังไม่มีจุดเข้านะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้าในโซนพักตัวก็คือราคานี้นะ 5.95 นะครับสัญญาณอะไรก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอามาให้ดูว่าเป็นลักษณะของการพักโซนบนเฉยๆนะครับต่อด้วยตัว RCL อันนี้โซนแนวรับนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้มีการหลุดลงไปนิดนึงนะฮะ เนี่ยครับหลุดลงไปนิดนึงครับแล้วก็พยายามที่จะเด้งตรงนี้มองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับแนวต้านก็ไม่เกิน28 บาทครับแล้วก็สามารถนะฮะมีเพื่อนๆถามมาเมื่อวันก่อนนะว่าทรงสวยไหมสวยไหมคำตอบคือไม่สวยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเกิด rejection เรียบร้อยนะฮะแนวต้านจะอยู่ที่ 4.8 อันนี้น่าสนใจนะครับ ก็ stop loss นะครับก็เอาไว้ที่ low ที่เขาเคยทำเลยครับก็อยู่ที่ประมาณ4 บาทนะฮะ ต่อด้วยตัว SCGP นะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับตัวสามารถเมื่อกี้นะครับก็คือเกิด rejection นะครับแนวต้านก็ไม่เกิน high เดิมนะฮะก็อยู่ที่ 48.50 ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ stop loss ก็จะอยู่ที่ ไส้ของเขานะครับก็คือ 45.5 นะฮะ ถัดมานะครับ SVI ชุดนี้เป็นลักษณะของการพักโซนบนนะตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว Pro N นะครับแต่ว่าการพักจะยาวนานกว่ามุมมองก็คือมีโอกาสขึ้นมากกว่านะครับแนวต้านอยู่ที่ 10.4 ต่อด้วย TU นะครับตัวนี้ก็มี reject แบบอ่อนๆนะฮะต้องเรียกว่าแทบจะเป็นปราการด่านสุดท้ายนะครับถ้าหลุดนี้โอ้โหผมว่าน่าจะเจอกันสัก 12-13 เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวให้ดีครับ stop loss จะอยู่ที่ไส้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่โซน 13.9 ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับลุ้นเด้งสั้นๆครับไม่เกิน14.90 ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายไฮไลท์นะฮะตัวนี้จะเป็น rejection เหมือนกันแต่ตำแหน่งจะเป็นคนละตำแหน่งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไล่ตามดูนะตัวสามารถ SCGP TU อย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นreject ในตำแหน่งของโซนแนวรับซึ่ง ถูกต้องตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าตัว ไทยคมเนี่ยจะแตกต่างนะฮะตัวไทยคมจะเป็นลักษณะที่ไป reject ในตำแหน่งข้างบน โดยปกติตรงนี้จะไม่มีความหมายใดๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์มันไม่ปกตินี่แหละ สถานการณ์แบบอึมครึมอึมครึมตลาดก็เหมือนจะดีนะตลาดก็เหมือนจะบวกแต่ว่าบวกตัวไหน <laughs> นั่นน่ะสิ นี่คือประเด็นนะฮะอ่ะตรงนี้มันเกิด rejection ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมองว่าเราสามารถใช้ stop loss ตรงนี้เลยครับ 13.9 แนวต้านอยู่ที่ 15 บาทครับผม ซึ่งลักษณะนี้มีโอกาสที่ ดีกว่านะครับ TU ดีกว่า SCGP ดีกว่าสามารถนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโมเมนตัมขาขึ้นมานิดนึงอยู่แล้วนะครับ โอเค จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ทำคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะฝึกอ่านกราฟเทคนิคแบบนี้นะครับ ดูทฤษฎีดาว ดูการกลับตัวการกลับตัวต้นเทรนเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้เขียนหนังสือ สอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่นะครับ มือใหม่สามารถที่จะหาซื้อไปอ่านได้เลยนะครับ เป็นอีบุ๊กนะฮะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำถามท้ายรายการนะครับก็บอกว่าอาจารย์คะช่วยวิเคราะห์สบายเนี่ยจ่ายปันผล 5 ต่อ 1 กับ TSR ก็จ่ายปันผลเหมือนกันนะครับ อันนี้คือจ่ายปันผลเป็นหุ้นเนาะอ่ะ10 ต่อ 1 อันไหนน่าเข้าเก็บกว่ากันคะขอบคุณมากค่ะ คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วแต่ความชอบเลย ตัวสบายเนี่ย Market Cap ของเขาจะอยู่ราวๆ 20,000 ล้านอ่ะผมตีเป็นตัวเลขกลมๆเนาะอ่ะแล้วก็ตัว TSR เนี่ย Market Cap จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้าน ซึ่งมันจะต่างกันมากๆเลยนะครับ ทั้งคู่นะฮะ มีแผนในการเติบโต ถ้าเทียบเป็นหมัดต่อหมัดนะมันก็เรียกว่าโตพอๆกันนั่นแหละ เออ ซึ่งสำหรับผมนะ ผมจะชอบตัวที่มี Market Cap ที่มันต่ำกว่า เพราะโอกาสในการเติบโตนะมันจะง่ายกว่า ถ้าเกิดเราลองตีง่าย ๆนะครับ ง่ายๆยังไง ผมลองเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมเอาตัว ซิงเกอร์เนี่ย ถ้าเกิดเปิดดูตัวงบการเงินนะครับ ผมขอดูภาพย้อนหลังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ย เขาเป็นมายังไงและ Market Cap เขามันอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ จะเห็นว่าตัวซิงเกอร์เนี่ยมีรายได้รวมเนี่ยประมาณ 3,600 เห็นไหม จนถึง 4,000 นะครับ Market Cap เขาอยู่ที่ 42,000 23,000อ่ะอยู่ประมาณ 30,000 40,000 ล้านเนาะ กำไรนะครับอยู่ที่ 400 ล้าน แล้วก็ 700 ล้านเห็นไหมฮะอ่ะตัว TSR เนี่ยมีแผนในการเติบโต แล้วก็เขามั่นใจว่ารายได้ปีนี้นะครับก็คือปี 66 เนี่ยรายได้จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้าน ถ้าผมตีคร่าวๆนะกำไรประมาณตีประมาณ 10%นะครับ มันก็จะได้ตัวเลขเนี้ยครับ 4,000 ล้าน แล้วก็กำไรจะอยู่ประมาณนี้ Market Cap เห็นไหมว่ามันสามารถที่จะเติบโตได้ เนี่ยอันนี้ลองเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันคงอาจจะไม่ได้แบบตรงตัวเป๊ะๆๆอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าตัว TSR น่ะ Market Cap มันแค่ 2,000 แค่นั้นเองไงเพราะฉะนั้นถึงมองเอาแบบโตเท่าตัวอะเป็น 4,000 แค่นี้ก็เด้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะ ถ้าชอบก็ต้องไปดูข้อมูล หลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งตัว TSR เนี่ยหาข้อมูลง่ายมากๆบอกเลยนะฮะใน YouTube เพียบนะฮะ อ่ะระหว่างเดี๋ยวนี้คนเขาจะชอบคำถามประมาณนี้เนาะเอาหุ้น 2 ตัวมาเปรียบเทียบกันนะอ่ะ BJC กับ Makro นะ กำลังเลือกว่าจะซื้อตัวไหนดี จากการดูกราฟเนี่ยจะเห็นว่า BJC เป็นทรงขาขึ้น และ Makro อ่ะเป็นขาลง ดังนั้นคิดว่าจะเลือกตัว BJC รบกวนอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยว่าแบบนี้เข้าใจถูกหรือเปล่าเกี่ยวกับทรงกราฟทั้ง 2 ตัวอ่ะถ้าเลือกเพราะทรงกราฟโอเคไหมอันนี้นี่เอาโจทย์ประมาณนี้นะ เลือกเพราะทรงกราฟไม่ได้แบบเลือกเพราะธุรกิจนั่นนู่นนี่การเติบโตเป็นยังไงแต่จริงๆมันโตทั้งคู่แหละคือมันใหญ่ทั้งคู่นะครับเราดูตัวแรกก่อนนะครับนั่นก็คือตัว BJC เขาบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันหวีทั้งคู่นะถ้าพูดกันตรงๆนะเพราะมันเป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วก็ ต้องเรียกว่าไงอ่ะลากยากนะครับเราจะย้อนกลับไปไกลๆเลยครับ เราจะเห็นว่าตัว BJC เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นขาลงนะ มันมาจาก 65 บาท แล้วก็มาย่อต่ำสุดเนี่ยอยู่โซนประมาณ 30 บาทนิดๆนะครับ แล้วก็ทรงเนี้ยเป็นลักษณะของการกลับตัว ซึ่งกลับตัวระยะเยียเลยนะ เพราะว่าข้างล่างมันคือปี 2022 แล้วก็ 2023 นะครับกว่าจะกลับตัว ใช้เวลานานมาก แล้วก็ทรงกราฟเนี่ยมันค่อนข้างหวีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดหาโซนแนวรับเนาะอยู่ในโซนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยฮะ36 จนถึง 37 บาท ทีนี้ต่อด้วยตัว แมคโครนะครับแมคโครก็จะเห็นว่ามันเป็นขาลงเหมือนกันนะเนี่ยแมคโครเป็นขาลงนะครับ มีการกลับตัวแล้ว แล้วก็ทำฐานถ้ามองในมุมของผมนะครับแมคโครทำฐานได้ดีกว่า แล้วก็ชุดนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high ได้อีกนะครับ แนวรับของแมคโครนะครับ จะอยู่ที่โซนนี่แหละครับ37เอ้ยโทษฮะ38 จนถึง 39 นะครับ แนวต้านของเขาจะอยู่ที่ 43 นะครับ แต่ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะ เซ็ตบวกแต่หุ้นไม่บวกตามเลย เห็นเดลต้าบวกยาวๆแบบนี้เกี่ยวกับมันอะไรเนี่ย ตัวมันดึงเซ็ตไว้ด้วยไหมครับ ถ้าเกี่ยวจริงๆเซ็ต จริงๆมันจะต่ำกว่านี้ไหมครับ สงสัยครับ อาจารย์มีความเห็นยังไงอ่ะมาดูครับ เอาให้แบบเห็น กับตาเลยนะว่าจริงๆแล้วเดลต้าเนี่ยมันเป็น the แบกจริงๆหรือเปล่า แล้วมันมีผลกระทบต่อเซ็ตมากน้อยเพียงใดนะครับอ่ะผมจะให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นโปรแกรม Finansia Hero เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์เลขนี้นะฮะ1104 นะครับ มันจะขึ้นมามันจะเขียนคำว่า Top Impact Index Analysis นะครับ ก็คือจะได้ดูว่าตัวเดลต้าเนี่ยมีผลกระทบต่อดัชนีเซ็ตเท่าไหร่นะครับ โดยตัวของเขาเนี่ยที่ราคา 1,142 เนี่ย ทำให้เซ็ตบวกไป 3.8 จุดนะครับนี่หมาย3.8 จุด ก็ถามว่ากระทบมากไหม ก็ระดับหนึ่งอ่ะ <laughs> ปตททำได้แค่ 0.5 <laughs> นะครับแต่ว่ามันที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เดลต้าตัวเดียวเป็น the แบกทั้งหมดเลยหรือเปล่าก็อาจจะมองว่ามันก็ถั่วๆกันนั่นแหละครับกับตัวเซ็ต มันคือเซ็ตเนี่ยมันเป็นการถ่วงน้ำหนัก ตัวไหนยิ่ง Market Cap ใหญ่ๆมันก็จะสามารถที่ถ่วงน้ำหนักได้ ทีนี้มาดูตัวดัชนีเซ็ตถ้าเกิดไม่มีเดลต้าที่ the แบกมันก็จะลบไป 3 จุดนะครับมันก็จะอยู่ที่ 1,606 จุดนะถ้าเดลต้ามันไม่บวกขึ้นมานะแล้วอยู่ที่เดิมนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 1,606 จุดเท่านั้นเองจริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าแบบ มีนัยยะมากมายขนาดนั้นแต่ก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ TCAP ทุน 42.75 รอ XD แล้วค่อยรับเพิ่มดีไหมคะ อ่ะขอดูทุนหน่อยนะครับว่ามีความได้เปรียบไหมนะฮะ TCAP ทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะ 42 ก็โซนโอ้โหโซนดีอยู่นะ เนี่ยไปรับอยู่โซนนี้นะ ทีนี้มัน XD เท่าไหร่นะ TCAP XD บาท 90 ตีประมาณ 2 บาทแล้วกันเนาะ มันก็จะลบลงประมาณ 2 บาทก็คือ 45 ลบ 2 เหลือ 43 โอ้ยยังเหนือทุนเราอยู่นะเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าการจะถัวเพิ่มเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่เนาะ มันอาจจะไม่ใช่นะครับคือ1นะฮะมันมาเจาะแนวต้านมีโอกาสในการโดนกดสูงมากๆประกอบกับ XD ด้วยเนี่ยนะครับ XD เมื่อไหร่18 เมษายนนี่เองนะครับคือมันอาจจะกลายเป็นขาลงเลยก็ได้นะก็ อาจถ้าอยากจะถัวเพิ่มอ่ะผมแนะนำว่าโซนในการถัวนะมันควรจะต่ำกว่า40มันไม่ใช่แบบว่า XD ปุ๊บแล้วก็ถัวเลยนะครับขอแนวโน้ม VPO แล้วก็ Pro S VPO ขาลงชัดเจนครับแต่ว่ามีลุ้นเด้งได้สั้นๆเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ส่วนตัว Pro S ก็ไม่ไปไหนเลยครับเป็นไซด์เวย์ไม่มีความหวือหวาอะไรนะครับ ตรงนี้มองแนวรับ 1.9 นะเอาแบบปลอดภัยปลอดภัยนะครับ ติด ACE ทุน 2.4 ควรทำยังไงต่อรู้สึกรอนานมากค่ะมีโอกาสไปต่อไหมนะครับ ACE 2.4 มันนานมากเหรอฮะเดี๋ยวนะ <laughs> ACE 2.4 รู้สึกรอนานมาก โทษนะฮะ ที่ติด 2.4 เนี่ย ความเป็นไปได้นะ คือก่อนอันนี้มันไม่เคยถึง 2.4 เนาะ มัน มีโซนนี้นี่ถ้าบอกว่านานมากก็ตั้งแต่ปี 2020 นะครับคำถามคือถ้าเกิดติดตั้งแต่ปี 2020 ทำอะไรอยู่ <laughs> ขึ้นไป4.40 บาทนะฮะแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่เคสแบบนี้แน่นอนเขาเพิ่งซื้อ นี่เขาเพิ่งซื้อไปตรงนี้เอง <laughs> ตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเพิ่งซื้อตอนที่มันเด้งขึ้นมาด้วยนะครับก็ถือมาประมาณ ไม่เกิน2อาทิตย์นะฮะ แต่ความนานของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเนาะ ทีนี้ในโซนนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะทำฐานนะครับก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตาม stop loss 2.12 แต่เอาจริงนะถ้าทนไม่ได้จริงๆอ่ะแล้ว กะจะเล่น day trade จริงๆนะครับคุณก็ต้องใช้ time frame ที่มันเล็กลงแล้วแบบเนี่ยมันหลุด stop time frame 5 ทีอ่ะที่ 2.38 ก็คือหลุดจากทุนของเรามาแค่ช่องเดียว เราก็ควรที่จะถอย นึกออกไหมฮะขอแนวโน้ม KSL ชึบ time frame day อันนี้ขาลงชัดเจนนะเอ้ย มันหลุด stop ด้วยนะครับอาจจะต้องวางแผนแล้วล่ะว่าจะทำยังไงอันนี้มองว่าจะลงต่อค่อนข้างหนักนะครับ รบกวนปรึกษาติดเมเจอร์ 19.7 ควรถือหรือออกก่อนดี K เมเจอร์ ติด 19 นะฮะก็ติดอย่างนี้ติดมาสักพักจริงๆนะครับก็ไปได้โซนเนี้ยใช่ไหม 19.7 ก็ถึงไหมไม่ถึงนะฮะไปติดโซนข้างบนโซนนี้เลยจริงๆอ่ะถ้าเกิดซื้อโซนนี้นะ ซื้อช้าไปเพราะว่าการกลับตัวของเมเจอร์รอบก่อนหน้านี้มันกลับมาตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับจุดซื้อมันอยู่ประมาณ18 บาทแล้วก็โซนนี้น่าจะเป็นจุดในการ take profit ด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราติดแถวนี้จริงๆมันต้องถอยนะครับประมาณ19 บาทก็ควรถอยนะครับแต่นี่มันหลุด1 stop นะครับทำฐานใหม่แล้วก็หลุดตรงนี้เป็น stop ที่2นะครับแล้วก็พยายามทำฐานแล้วก็หลุดนะเป็น stop ที่3นะครับ แล้วก็กำลังทำฐานแล้วก็ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะฮะก็อาจจะกลายเป็น stop ที่4ประเด็นคือได้วางแผนไว้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ได้มีแผนอะไรเลยเนี่ยมันก็จะหลุด stop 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 ไปเรื่อยๆคือแบบ ไม่มี stop ดีกว่า <laughs> เพราะมันจะหลุดไปเรื่อยๆนะครับนี่ต้องคิดแล้วล่ะว่า จะทำยังไงฮะถ้าถัวก็มันยังไม่ใช่จุดกลับตัว แต่ถ้าจะถอยก็ตอนนี้มันก็รอมาตั้งนานแล้วอาจจะใช้ stop ข้างล่าง 14.9 ไหวไหมถ้า stop 14.9 แต่ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วนะฮะเพราะว่า มันหน้าเทรดมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วนะครับขอแนวโน้ม EKH โรงพยาบาลนะครับ EKH ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็มีโอกาสที่จะหลุดลงมานะครับโซน 7.7 คือ stop loss สุดท้ายครับ อาจารย์ใครครับ <laughs> อาจารย์ครับนะครับสอบถามครับกลุ่มธุรกิจถ่านหินและไฟฟ้ามองยาวๆยาวๆนะครับว่ามันคือสิ่งจำเป็นที่ยังต้องใช้ต่อไปหรือเปล่าครับส่วนตัวคิดว่านะฮะถ่านหินและไฟฟ้าเดี๋ยว <laughs> ถามถึง2ตัวใช่ไหมเนี่ย ก็คือ1นะก็คือถ่านหิน2คือไฟฟ้าใช่ไหม มันก็ต้องใช้สิครับเราจะไม่ใช้ไฟฟ้าเหรอครับ เอ๊ะเราจะใช้อะไรแทนถ้าเกิดเราไม่ใช้ไฟฟ้า มันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นไฟฟ้ายังไงก็ต้องใช้นะ ทีนี้ถ่านหินเนี่ยมันคือ precursor ของไฟฟ้าอีกทีหนึ่งก็คือ ต้องเรียกว่าอะไรโรงผลิตกระแสไฟฟ้าน่ะส่วนมากเลยมันก็ทำมาจากพลังงานถ่านหินทั้งนั้นนะครับ ท่านก็มันก็จะ relate กันเนาะ ทำไมจะต้องใช้ถ่านหินครับ มันสกปรกจังเลยก็มันราคาถูกมากไงครับ คือถ้าเกิดใช้ต้นทุนจากแหล่งพลังงานอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่า ในการผลิตไม่ว่าจะเป็นขยะ พลังงานจากแสงอาทิตย์ลมนั่นนู่นนี่ต้นทุนมันสูงกว่าเยอะนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นธุรกิจสามารถโตได้ต่อไป แต่ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับรอบๆของกิจการใช่หรือเปล่า อ่ะทีนี้ประเด็นคือการที่จะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ตัว พลังงานไฟฟ้าที่มาจากถ่านหินเนี่ยมันก็คือโรงงานไฟฟ้าถ่านหินนั่นแหละพูดง่ายๆคำถามคือวันนี้ขอ สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน ทุกคนโอเคไหม มันไม่โอเคไงนึกออกไหมมันจะโดนประท้วงทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการถูกคุมกำเนิด ไปโดยแบบปริยายนะครับเพราะฉะนั้นถามถึงการเติบโตเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีนะครับยกเว้นไปโตในต่างประเทศที่กฎหมายเขายังเอื้ออยู่อ่ะ อาจจะเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องดูว่านโยบายของบริษัทเป็นยังไงไปทำในต่างประเทศไหม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอแนวโน้ม TC นี่เป็นขาลงแบบโคตรชัดเลยนะไม่ต้องหาแนวโน้มเลยนะครับส่วนแนวรับ TC เนี่ยคิดว่าน่าจะหลุดนะฮะ 8.4 แนวรับมัน 8.2 8.3 แถวๆนี้ผมคิดว่าหลุดนะครับน่าจะแถวๆ 7.2 นะครับ แนวโน้ม QCon แนวโน้ม QCon เป็นขาขึ้น แต่ทุน <laughs> นี่น่ากลัวมาก 16.8 นะครับ QCon นี่ไงเห็นไหม มาในวันที่เขาเลิกเล่นกันนะฮะนี่คือ double top นะครับแล้วก็หลุด neckline เรียบร้อยตอนนี้ต้อง stop loss นะครับ แนวโน้ม IRPC ทุน 2.66 stop loss 2.60 ได้ไหม IRPC ว้าว ทุน 2.66 ก็เหมือนกับเก็บแถวนี้เนาะถามว่าโอเคไหมก็ได้อยู่นะครับ time frame 5 ทีน่าจะสวย ทีนี้ stop loss 2.60 นี่อาจจะใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้ stop loss 2.48 ครับ อาจารย์ถ้า CGS ถึงต้าน 1 บาทควรจะออกก่อน รอย่อค่อยเข้าใหม่ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันย่อลงมาแล้วนะ สอบถาม TGE หน่อยครับ TGE ที่ อุ้ย ทรงนี้มองว่าเป็นทรงที่ไปต่อได้นะครับ แนวต้านก็ประมาณ 2.5 นะสัปดาห์หน้าก็น่าจะเล่นต่อนะครับขายคอตโต้ไปหมดแล้วควรกลับมาเก็บสะสมใหม่ไหมครับคอตโต้มันมีประเด็นเรื่อง อะไรนะ SCG เขาจะเอา เอาคืนปะ เขาจะเอาออกนอกตลาดนะครับ ทีนี้ราคาที่เขาจะเอาออกนอกตลาดคือ 2.4 แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินนะครับเขาจะแลกเป็นหุ้นตัวอื่นมาให้แทนนะครับ คอตโต้นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า 2.4 นะครับ แล้วมีนัยยะอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันพอที่จะได้อยู่นะ ก็คือเล่นโซนไหนก็ได้ครับ ถ้าเกิดมันมี gap ให้เล่นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ตัว SCG เขาประกาศมาแล้วก็ผมก็ ค่อนข้างโอเคนะมันมี gap ให้เล่นนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ครับ โอเคครับ จบลงไปแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็สนุกสนานมากนะครับ กับคำถามซึ่งอะไรที่มันมีประเด็นมันจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ รบกวนถามตัวนี้หน่อยอะไรเงี้ย มันอาจจะดูแบบ อยากรู้อะไร <laughs> นึกออกไหม บางทีมันไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคนที่ถามมาน่ะต้องการถามหาอะไร ซึ่งเราก็จะเดาเอานะครับ ว่าอ๋อก็คงจะหาแนวรับแนวต้าน อาจจะถามหาแนวโน้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่จริงๆแล้วนะ พวกนี้มันสามารถที่จะฝึกได้นะ ใครอยากจะลองฝึกดูนะครับ หรือว่าใครอยากที่จะ ลองศึกษาในเรื่องของ Day Trade นะครับ เราก็มี e-book Day Trade นะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดตรงนี้ได้เลยนะครับ จะสอนเกี่ยวกับการหาหุ้น Day Trade หน้าเทรด Day Trade เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อ e-book จากเราไปก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย